ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทินลำปางนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีสมเด็จวัดระฆังนะครับ อนุสรณ์118 ปี นะครับ มา ให้ชมอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ นั่นก็คือพิมพ์ปกโพนะครับผม นะครับขยายดูก่อนนะครับ นะครับ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ รุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับ ปีพ.ศ. 2533 นะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าลักษณะของพิมพ์ปกโพเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราดูนะครับสังเกตดูนะครับว่า พิมพ์ปกโพเนี่ยนะครับ จะ มีลักษณะ นะครับ ขนาดเล็กนะขนาดเล็กเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับเล็กกว่าพิมพ์รูปเหมือนนะครับ แต่จะใหญ่กว่าพิมพ์คะแนนนะผมขออนุญาตเทียบให้ดูนะครับ เทียบกับ พิมพ์ใหญ่นะอกลำนะครับ นะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าพิมพ์ปกโพเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปกโพก็คือ ตาม ลักษณะทางกายภาพขององค์พระเลยนะครับ ก็จะมี ใบโพด้านบนนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา นะครับ ขององค์พระในซุ้มนะครับ ในซุ้ม ก็จะมีขนาดนะครับ ประมาณสัก8ใบนะครับ แล้วก็จะมีพระประธานอยู่ข้างในนะครับ พระประธานนี่ก็จะปรากฏนะหนึ่งก็คือ ปรากฏใบหูนะครับ ปรากฏลำคอที่ชัดเจนนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ว่า เวลาเราจะ หาเช่านะครับ หรือหาซื้อพิมพ์ปกโพเนี่ยอนุสรณ์118 ปีเนี่ยต้องสังเกตตรงไหนนะครับ ตามทั่วไปนะครับ เวลาเราจะซื้อพระ เนื้อผงนะครับ ก็พยายามพิจารณาพระที่มี ลักษณะของการกดพิมพ์ที่ลึกนะครับ แล้วก็คมนะครับ สังเกตดูนะครับ ใบโพธิ์ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาองค์พระ จะปรากฏชัดเจนนะครับ จะปรากฏเป็นใบเลยนะครับ ถ้าท่านไปเจอนะครับ พิมพ์ปกโพที่มีใบนะครับ เป็นใบเล็กๆติดๆอยู่เนี่ย พึงพิจารณาก่อนเลยนะครับว่าพระองค์นั้นอาจจะไม่แท้นะครับ หรือไม่เป็นที่นิยมนะครับ นะมีใบหูนะครับ มีใบหูทั้งสองข้าง เกศนะครับ ผมอยากจะให้สังเกตนะครับ เกศของอนุสรณ์118 ปีพิมพ์ปกโพเนี่ยนะครับ สังเกตดูนะครับ เกศท่านนะครับ จะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปิดนี่ครับ นะครับ นะเกศท่านนะครับจะไม่ทะลุถึงซุ้มด้านบนนะครับเนี่ยนะครับ เกศท่านจะอูมอยู่ตรงนี้เองนะครับไม่ถึงข้างบนนะครับจะอ้วนๆนะครับอูมๆนะครับไม่แหลมไม่แบนนะครับ นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยชัดเจนนะครับสังเกตดูนะครับ แล้วนะครับก้านใบโพตรงใบก้านนี้นะครับ จะต้องคมนะครับ จะต้องคมนะครับ ถ้าแบนติดนะครับหรือไม่ติดเนี่ยพิจารณาเลยนะครับ แล้วซุ้มด้านบนนะครับก็จะ มีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับมีส่วนลึกที่ชัดเจนนะครับเมื่อเราส่องดูซุ้มเนี่ยนะครับ ซุ้มเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนของการแกะพิมพ์นะครับเป็น ตัวเซาะร่องไปนะครับ ทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็ทั้งทุกพิมพ์เลยนะครับเส้นซุ้มเนี่ยอาจจะมีการเป็นเส้นเนี่ยนะครับมีริ้วมีเส้นเหมือนกับการแกะพิมพ์นะครับ แต่ที่สังเกตชัดเจนนี่คือตัวนี้นะครับ ตรงใบโพกับเกศของท่านเนี่ยนะครับ ต้องขนาดนี้เท่านั้นนะครับไม่ทะลุซุ้มนะครับไม่ชนซุ้มนะครับ ใบหูคมนะครับมีลำคอเนี่ย นะครับ ตรงนี้สภาพสวยอยู่นะครับมีคราบแป้งติดนะครับพระจะต้องทำเรียบร้อยสวยงามนะด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับ แต่ด้านหลังนี้ก็จะมีตายางจางๆไปแล้วนะครับ ขอบแน่นนะครับ มีคราบแป้งติดนะพิจารณานะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับอกท่านอีกนิดนึงนะครับอกท่านเนี่ยนะครับ อกท่านนะครับ แค่นี้เองนะครับไม่เป็นร่องนะครับไม่เป็นร่องจากบนลงล่างนะครับไม่เป็นร่องจากบนลงล่างนะครับ นะครับท่านต้องประมาณนี้นะเท่านั้นนะครับถ้า แบนๆผอมๆนะครับเป็นร่องเยอะเนี่ยพิจารณานะครับว่าอาจจะไม่ใช่พิมพ์ที่นิยมนะครับผ้าทิพย์ชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ